คำถามประกันสังคม Rewrite
ฟังแล้วนั่งขำตัวเอง ปีหน้าครบ 55 แต่ได้บำนาญ 1,320 บาท ซื้อรองเท้าแตะได้ข้างหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ น่าสงสารมาก ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
คุณผู้ฟังก็สามารถแชร์ประสบการณ์นะครับ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับให้ช่องผมหน่อยนะก่อนเข้าสู่เนื้อหาไปฟังเนื้อหากันครับขออ่านหน่อยนะครับคอมเมนต์มาจากตัวคลิปวิดีโอส่งประกันสังคมมาตรา 39 มา 20 ปีได้บำนาญเท่าไหร่นะครับคือหลักๆอ่ะส่งมาตรา 39 มันจะได้บำนาญน้อยกว่าที่คาดการไว้อยู่แล้วนะครับอ่ะมาฟังกันนี่ฟังแล้วนั่งขำตัวเองนะครับปีหน้าอายุครบ 55 แต่ได้บำนาญ 1,320 บาทคุณสามีขำตรงที่เราพูดกันขำๆนะคะว่า 1,320 บาทนี้นะครับซื้อรองเท้าแตะได้ข้างหนึ่งเลยนะนะครับเท่าไหร่ก็เท่านั้นค่ะ นะครับก็ก่อนอื่นเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับมาตรา 39 เนี่ยตอนที่ผมเริ่มทำคลิปใหม่ๆเนี่ยนะครับผมก็ตกใจเลยนะว่าบำนาญทำไมมันได้น้อยลงแต่พอเรามาสาวความดูว่าฐานนะครับในการคิดคำนวณมันเป็นยังไงเนี่ยมันก็ทำให้ว่ามันบางทีมันก็ไม่แฟร์สำหรับคนที่ส่งประกันสังคมมาตรา 33 มาเกือบทั้งชีวิตแต่ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายเนี่ยอาจจะเพราะเหตุเพราะ ถูกเลิกจ้างก่อนนะครับหรือมีเหตุให้ออกจากงานก่อนที่จะอายุ 55 คราวนี้ในช่วงเคว้งคว้างเนี่ยยังยื่นรับบำนาญไม่ได้เนี่ยในช่วง 50 หรือ 45 เนี่ย ยังยื่นรับบำนาญไม่ได้เขาก็เลือกที่จะส่งประกันสังคมต่อเพราะหวังว่าอย่างน้อยส่งสะสมไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้บำนาญที่เพิ่มมากขึ้นนะครับด้วยตัว จำนวนปีหรือจำนวนเงินสมทบนะครับที่สมทบเข้าไปนะแล้วก็จำนวนปีที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่าพอไปขอรับบำนาญจริงนะครับฐานเงินสมทบ ดันไปอยู่มาตรา 39 ก็คือฐาน 4,800 เป็นผลให้บำนาญที่คาดว่าจะได้รับมากกว่าตอนอยู่มาตรา 33 กลับกลายเป็นได้น้อยกว่า อีกนะถ้าเกิดคุณ เปลี่ยนจาก พอออกจากงานในช่วง50 แล้วเนี่ย นะครับแล้วคุณเลือกที่จะไม่ส่ง ประกันสังคมใดๆต่อเลยนะครับแล้วไปรอรับ 55 แบบนั้นนะครับได้บำนาญมากกว่าอีกนะ แต่พอไปส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายก็ผลปรากฏว่าฐานเงินสมทบด้านไปอยู่ 4,800 ทั้งหมดนะครับเป็นผลให้บำนาญน้อยมากน้อยมากจนถึงขนาดที่อาจจะซื้อ อะไรแทบจะไม่ค่อยได้นะพันกว่าบาทเนี่ยนะครับมันน้อยมากเลยใช้พึ่งพิงใช้ดูแลไม่ได้เลยแล้วถ้าใครเผลอไม่เก็บเงินนะครับไม่เก็บเงินไม่สะสมนะครับไม่มี เงินเตรียมพร้อมสำหรับการเกษียณยิ่งแย่หนักเข้าไปใหญ่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะยิ่งแย่หนักเข้าไปใหญ่นะเพราะว่าปรากฏว่า บำนาญก็ได้น้อยนะครับเงินเก็บ ก็ไม่มีแล้วจะกินอะไรนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยไอ้พันกว่าบาทเนี่ยกินทั้งเดือนนะคงไม่รอดอะนะครับอย่างน้อยขั้นต่ำเนี่ยอย่างน้อย 5-6 พันเนี่ยก็ถือว่าก็ยังแบบกระบิดเกษียณเลยนะครับ 5-6 พันเนี่ยนะครับในการกินอย่างเดียวนะครับก็ลองดูนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่เวลาผมคุยเนี่ยผมจะสอดแทรกเรื่องประเด็น นี้นะครับบ่อยแล้วก็หลายๆคลิปวิดีโอแบบผลัดเปลี่ยนไปนะเป็นแชร์ประสบการณ์ประกันสังคมบ้างเป็นคลิป ตัวฐานเงินสมทบน้อย มากบ้างนะครับ เป็นการบอกให้เห็นนะเพราะบำนาญเนี่ยมันเป็นหลักประกันที่หลายท่านก็หวังนะครับหวังพึ่งบำนาญจากประกันสังคมในตอนบั้นปลายนี่แหละนะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิด บำนาญที่คาดหวังมันไม่เป็นดังหวังเนี่ยมันก็ลำบากใจเพราะนั้นการที่รู้ว่าไว้ตั้งแต่ อย่างน้อยๆอายุยังไม่เยอะนะครับอายุ ยังไม่ ถึงขนาดใกล้จะยืดรับแล้วเนี่ยนะครับมันก็ จะทำให้เรา เปลี่ยนแปลงอะไรทันนะครับเพราะพอ รับบำนาญแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องมันจะกลับไปเปลี่ยนไม่ได้อะมันจะกลับไปเปลี่ยนแบบ กลับไปทำงานใหม่มันเป็นเรื่องที่ยากมากอ่ะมันความจริงมันไม่ได้แบบนั้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสามารถแชร์ประสบการณ์ประกันสังคมนะครับมาได้เลยนะประสบการณ์เป็นแบบไหนอย่างไรยินดีอย่างยิ่งฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ
ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป
ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะมาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ 5 สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ 1. ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ 4. นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ